สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับก็อยู่ในแบบตกปลากันนั่นเองนะครับผมนะก็หลังจากที่เมื่อวานนะก็มีการอัปเดตเข้ามานะครับผมนะก็มีการอัปเดตระบบแบบปลาอีเวนต์นะครับเข้ามาแค่นั้นแหละนะเท่าที่ผมเห็นนะใครที่แบบเห็นอะไรแบบมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่ามันอัปเดตอะไรบ้างนะครับนะแต่เท่าที่เห็นก็เป็นแค่ระบบ เขาเรียกอะไรแบบปลาอีเวนต์นะเพิ่มแค่ปลาอีเวนต์เข้ามาแค่นั้นเองนะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่าราคามันจะแพงหรืออะไรยังไงด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะในคลิปนี้ก็ในคลิปนี้นะครับผมนะวิธีการตกนะครับปลาอีเวนต์ก็คือมาที่เกาะใหม่นะครับแล้วก็ตกแถวนี้ได้เลยนะหน้าเกาะหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะตรงนั้นก็ได้นะครับผมนะก็คือเอาง่ายคือตกแบบแถวเกาะใหม่นะครับผมนะก็คือมีโอกาสที่จะได้ปลาอีเวนต์นั่นเองนะครับผมนะซึ่งปลาอีเวนต์นะครับนะมันจะมีทั้งหมดเนี่ยเรามากดตรงที่ limited fish นะครับตรงนี้ฮะแล้วก็มาตรงที่ winter age นะครับผมตรงนี้เห็นไหมปลาอีเวนต์นะครับผมนะฮะก็1อาทิตย์นะครับผมนะก็ 1 2 3 4 5นะครับผมนะซึ่งแบบนี้นะครับใช้เวลา1อาทิตย์นะครับเพื่อที่จะทำปลาเพิ่มมา5ตัวนะครับไอ้เหี้ยไอ้กูแม่งรอมาตั้งนานนะครับผมนะโอเคช่างมันกันละกันนะครับผมนะอันนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งแบบ max level ก็ไม่ปลดสักทีตอนนี้คือผมเลเวลแบบว่าตันไม่รู้จะทำอะไรตังก็แบบตันนะฮะแบบว่า100 ล้านนะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะฮะตังตอนนี้นะครับผมคือผมรู้สึกเวงว้างมากนะไม่มีอะไรอัปเดตเลยฮะไม่มีอะไรไปต่อเลยนะครับผมนะโอเคเรามาเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะก่อนที่ผมจะบ่นไปมากกว่านี้นะครับผมนะอันนี้ก็วิธีการแบบหานะครับนะก็คือตกปลาแถวนี้แหละนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมขอย้ำก่อนกันละกันนะครับผมนะ เซิร์ฟวีนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะฟาร์มออร่า24 ชั่วโมงนะครับผมนะก็สามารถติดต่อผมมาได้ในเพจนะครับมีค่าเข้านะครับผมนะก็สำหรับลิงก์ติดต่อนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับผมนะแล้วผมก็ยังรับ gift game pass ด้วยนะครับทุก map นะครับผมนะแล้วก็ map fish ด้วยเช่นกันนะครับสนใจนะก็สามารถติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับผมนะในเพจ Facebook นั่นเองนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะโอเคนะเนี่ยผมปลาทั้งหมดนะผมก็ได้ทำการตกสะสมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราไปดูกันดีกว่านะว่ามันมีปลาอะไรบ้างนะครับผมนะฮะเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผมจะเอามาอวดฮะซึ่งขั้นแรกนะเป็นปลาโง่ๆนะครับผมปลาแบบ สีแบบนี้นะครับผมนะดูดิมีแบบไฟกระพริบด้วยนะทุกคนดูดิ ประมาณนี้ครับผมเฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่ชั้นล่างสุดมันมีใช้ออกซิเจนด้วยเหรอวะ แม่งบังโคตรบังจอเลย เนี่ยเห็นไหมอ๋อนะฮะปลาโอเคฮะปลาตัวที่สองนะครับผมนะก็ เป็นปลาตัวนี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะมีเกล็ดน้ำแข็งด้วยนะครับผมประมาณนี้ แล้วปลาตัวที่สาม เฮ้ยปลาตัวที่สามตัวนี้ครับผม นี่อันนี้สวยนะผมว่าดูดิมีแบบเกล็ดหิมะติดด้วยนะครับผมนะแต่ก็ สวยไปแล้วทำไมอ่ะ <laughs> แม่งก็ทำอะไรไม่ได้นะถ้ามันสร้างบ้านได้แล้วก็แบบว่าเก็บคอลเลกชันมาได้ให้คนอื่นมาเยี่ยมชมได้ก็ค่อยว่ากันนะแต่อันนี้มันแบบ เก็บไว้ในตัวนะโชว์ใครก็ไม่ได้นอกจากที่แบบว่าคุณจะเดินถือปลาเงี้ยโชว์คนนะฮะอันนี้โอเคฮะ ตัวที่สี่เนี่ยครับผมนะก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับผมนะอ๋อก็ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรมากครับผมก็คือ ได้มาแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะคือตอนแรกผมก็นึกว่าถ้าเก็บแบบครบทั้งหมดน่าจะได้ของขวัญอะไรสักอย่างนะแต่ก็ไม่ได้อะไรนะทุกคนดูดิเห็นไหม เนี่ยตัวที่5นะครับนะค่อนข้างที่จะเท่เลยนะฮะดูดิโอ้มีปลาแบบข้างในตัวเล็กด้วยนะครับผมนะน่าจะโดนกินนะครับผมนะดูจากสภาพแล้วนะครับผมนะแล้วทำไมมันโปร่งใสวะดูดิ น่าจะกลายเป็นกระจกนะฮะเป็นฟอสซิลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนี่ประมาณนี้ครับผม ปลาทั้งหมดนะครับผมนะราคาเท่าไหร่นะครับผมนะไปดูกัน เนี่ยอันนี้คือปลาแบบปลาที่แรงที่สุดแล้วนะปลาหายากสุดก็คือตัวนี้นะครับผมนะแล้วผมก็ทำตกได้เบ็ดอันนี้ครับเห็นไหมติด buff heaven นะครับผมนะโอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปลองดูราคากันดีกว่านะฮะ โอเคนะครับนะเรามาดูราคากันดีกว่านะครับผมนะก็ ผมก็คงไม่ได้หวังอะไรมากนะ เพราะว่าตังค์ผมก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับนะโอเคตัวแรกนะครับนะราคาเท่าไหร่นะผมคิดว่าก็น่าจะตัวสัก100อะ เท่าไหร่75 บาท <laughs> โอเคตัวที่สอง ผมว่าตอนนี้ต้องขยับมาเป็น100แล้วปะ ดูตัวมันค่อนข้างเท่อุ้ย300ว่ะทุกคนทำเล่นไป ตัวที่สี่ฮะ ไปตัวที่สามดิ เท่าไหร่300ตัวที่สี่ครับผมตัวนี้ตัวใหญ่มานิดนึงฮะ ราคาเท่าไหร่500นะครับผมนะโอเคแล้วก็ไปอยู่ที่ปลาที่หายากนะครับผมนะฮะก็คือแบบที่หายากที่สุดในอีเวนต์นี้นะก็คือตัวนี้นะครับผมแล้วก็ติด buff big ด้วยนะฮะดูว่าจะให้ราคาเท่าไหร่ ให้มา 2,000 นะครับผมนะทุกคนเชี่ยทำเล่นไปแล้วอันนี้ ติด buff heaven นะครับผมนะเป็น buff ของเบ็ดนะฮะโอเคเรามาดูกัน เท่าไหร่ อุ้ย 4,900 เฮียทำไปเล่นไปฮะเบ็ดนี่คือแบบเอาไว้ฟาร์มตังแบบสุดโหดเลยฮะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบดูแบบว่าปลาแบบตัวปกตินะแบบไม่ติด buff อะไรนะ มันชื่ออะไร GLA นี่โอเค ปลาปกตินะไม่ติด buff อะไรนะอันนี้ ลองดู ผมว่าน่าจะสัก1,000วะ 1,600นะครับผมนะฮะก็ ถามว่า <laughs> แพงไหมก็ไม่แพงฮะก็ไม่ควรที่จะมาฟาร์มแบบเอามาขายนะผมว่านะไปฟาร์มแบบว่าข้างในเกาะ เกาะใหม่ดีกว่านะครับผมนะในถ้ำอะไรอย่างงี้นะครับหรือไม่ก็เกาะโบราณนะผมว่ายังจะคุ้มกว่าอีกนะเอาจริงปะโอเค ช่างมันกันแล้วกันนะผมว่าขายทิ้งแม่งเลยนะครับผมนะผมไม่ใช่สายสะสมอยู่แล้วนะครับผมนะอันนี้เพราะว่าสะสมไปก็ไม่ได้อะไรนะอันนี้ ขายแม่งเลย ขายไปเลยเฮ้ยขายดีเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวผม จำได้ว่าผมมี isolate อยู่ฮะเก็บไว้ ไอโทเลตเก็บไว้ฮะทุกคนแม่งหายากผมว่าไอโทเลตแม่งหายากกว่าอีก <laughs> เก็บไว้ฮะ โอเค ขายหมดเลยเกะกะ โอ้ได้มา100,000ฮะทำเล่นไปทุกคนก็ได้เยอะอยู่นะผมฟาร์มประมาณแค่ประมาณ10 นาทีเองปะนะครับไอตรงเกาะใหม่อะ10 นาที 10-20 นาทีนี่แหละที่ผมฟาร์มมาก็ได้100,000ฮะได้อยู่นะทำเล่นไปทุกคน โอเคนะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะสำหรับอัปเดตนี้นะฮะหรือว่าอีเวนต์นี้ก็วิธีการหาปลาอีเวนต์ก็ง่ายๆนะครับผมนะก็ใครที่ไม่ใช่สายสะสมนะก็ไม่ต้องหาก็ได้นะมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่ามาอัดคลิปให้ทุกคนดูเฉยๆนะก็ bye ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye